โอ้เหมือนดึงเฮียอะไรสักอย่าง
เอ อ
ก็มันใหญ่ถ้ากูทำมือเดียวได้กูทำไปแล้วกูต้องถือ
สวัสดีครับนี่คือรายการโอฮาน่าบ้าพลัง และคุณอยู่กับเกมที่มีชื่อว่ามันเป็นอะไรได้บ้าง เดี๋ยวนี้รายการของเราจะเริ่มพัฒนาความรู้ขึ้นมาเป็นระดับทางด้านขั้นกันไปความโตของอายุและความแก่ของความไว้แก่ของร่างกาย
เป็นที่อะไรเนี่ยทุกอย่างพัฒนาเขายกเว้นมึงอะนะ
อมอะไรกันอ่ะทำไมลิ้นแข็งๆทำไมไม่เห็นได้เลยอ่ะ
เฮ้ยลูกอมลูกอมไง
เอาเอามามามาไป
โอ้ไม่เท่าเทียมขอดูหน่อย
อาปาก
อาบาก
เอาไม่นั่นแหละ
อาบาก โอ้หมดถุงไม่ปานหมดถุง
เอามา ไอ้เหี้ยเกือบไปติดหลอดลมเหมือนกัน
เข้าคอที่หายเลย
ถ้าเกิดมันเข้าคอทำงานรู้ไหมวิธี
เอาไอ้เหี้ยต่อดิ
คุยคุยเข้าคอกัน
อันนั้นถูกคอ
คุณใจ
อีพายเอาวันนี้เรื่องเล่าลูกอมนะครับผมในวันนี้ไม่
ไม่ได้ จะไป
คลิปอะไรเอามาเป็นอะไรได้บ้างเป็นเกมที่เกี่ยวกับใช้ความครีเอทีฟเป็นตัวคุณนะครับผมกติกาก็คือเราจะมีของสิ่งอย่างหนึ่งอย่างสมมติอ่านรองเท้าสมมติ
อ่า
นี่
สมมติเป็นอะไรได้บ้างบิ๊ก
เป็นปืน
ก็ได้แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าอาจจะขวง challenge ได้
แย้งเลยแย้งเลยเงี้ย
อ่าเราก็ challenge เลย
กติกาจะคล้ายๆกันเลยนะครับผมเล่นไปทีละจนหมดคู่สามวิใครคิดไม่ออกตาย
โอเค
นะครับผมเหลือสามคนสุดท้ายได้หนึ่งคะแนน
อืม
กติกาเหมือนเหมือนไอ้ที่บอกที่บอกแรก
แล้วก็เอาไปเอาของเขามาแหละเอาเขามารวมๆยำๆอ่ะไอ้เหี้ย
แต่เราจะไม่ทำเป็นเป็นเกมยาวเราทำแค่คลิปเดียวแหละ
แล้วถ้าสมมติคนมาคอมเมนต์สักหนึ่งล้านคอมเมนต์
ตั้งแต่คอมเมนต์แรกแล้ว มีสองสิที่เราไอ้เหี้ย จะได้ไม่ต้องคิดเยอะ
อ๋อ
โอเคไหมเข้าใจกติกานะ
มา
เดี๋ยวเล่นไปทุกคนดูคนดูจะเริ่มเข้าใจมากขึ้นมากขึ้น
อ่า
โอ้ยเหอะ
นี่คือของชิ้นแรกเดี๋ยวเริ่มพูดเมื่อไหร่แล้วก็เรียงกันมานะสามวินะครับได้ยินเสียงกระดิ่งเมื่อไหร่คือตายนะครับ
โอเค โอเค
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มครับ
กองยาว
ท่านดีเจแคทแท็กไง
เอาละไอ้เหี้ยนี่ก็เตาอ้างโล่ดิวะ
เฮ้ย
ย่างเนื้อ
เ
เฮ้ย
อะไรอ๋อปืนกลไงปืนกล
ปืนกลปืนกลเออ
ขอต่อเลยแล้วกัน
อะไรอ่ะ
เอา
เฮ้ยเอาอะไรอะไร
อะไรดิ
โอ้ ยิงลูกระเบิดออกไป
เฮ้ย
โอ้ ยิงลูกระเบิดออกไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเดี๋ยว ก็ไม่เคยดูการ์ตูนเหรอวะ
ไม่ไม่ คุณเงียบก่อนดิคุณฟังผมก่อน
ก็จะแย้งอย่างเดียวเลย
นั่งก่อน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  ผมว่ามันเหมือนกับปืนไงถือว่า
เอาปืนกลครับ
อ่ะแล้วคุณปืนอะไร
อ่าแต่
ผมคือ machine gun ฮะ
ของมึงมันออกไปเป็นลูกกระสุนลูกกระสุนไม่มีไม่มีไซส์นี้แบบว่า
ไม่มี
ไม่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 ใช่กระสุน
เออมันดูใหญ่ไปเว้ย
ใหญ่เกิน
ก็มึงก็เมื่อกี้มึงฟิวไปอ่ะมึงฟิวไปอ่ะ
เออ
ฟิวคือเสียงจากกระบอกฮะ
เล่นเล่นลูกกระสุนเนี่ย
เออ มันกระเด็นไปแล้ว
ไม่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 
มันเป็นลำแสงฮะ
ลำแสงเหี้ยอะไรมีเสียงฟีดฟิว
เอ้าไม่เคยดูหนังอะดิ
เออเรื่องอะไร
ยิงลำแสงแล้วเสียงไงตู้มอย่างเงี้ยเหรอ ฟิวฟิวอย่างนี้ดิเลเซอร์อ่ะ เอาจะคุณเถียงคุณสิเถียง
เอาผมไม่เถียงแต่ผมผมว่ามันซ้ำปืน
ผมว่าไม่ซ้ำครับ
เดี๋ยวต้องโหวตว่า challenge แล้วตอนนี้มีพี่ซากับพี่บิ๊กที่ challenge กันโดยสองคนนี้จะไม่มีสิทธิ์โหวตคนที่เหลือจะต้องเป็นคนโหวตนะคะ
โอเค ใครคิดว่าบิ๊กกี้ทำสิ่งเมื่อกี้นี้เข้ากับสิ่งนี้ยกมือครับ
บ้าบอ
ไอ้พี่มันไม่ได้ ดูเอาพี่ดูไอ้อามันแบบอย่างนี้มาแล้วก็ยิงแล้วอ่ะ
กลัวกระสุนออกไปอย่างนี้
เออ
แล้วมึงยิงปี๊ดอะไรอย่างนี้ลูกออก
นัดเดียวไงไอรอนแมน
แล้วแล้วของไอ้บิ๊กมันทำท่าอะไรไม่รู้มันทำท่าอย่างเงี้ยโอ้เหมือนดึงเหี้ยเลย
ก็มันใหญ่ถ้ากูทำมือเดียวได้กูทำไปแล้ว กูต้องถือ
แพ้ไปแพ้ไป
แล้วมันติดมือกูขึ้นมากูทำอย่างนี้เลย
แพ้ไปแพ้ไป
หนัก เออ challenge กู challenge
อะไรอะไรแพ้ไปแล้ว
ตาหน้าไปตาหน้า
เออ
ไม่ยอม มึงไม่ยอม
ไม่ยอม
เราจะเริ่มเลย
โอเค
ห้ามซ้ำจากเมื่อกี้นะปืนปืนไม่ควรแล้วนะปืน
ปืนไม่ได้นะ
อะไรอันใหญ่ดีครับอะไรอันใหญ่ดีครับ
โตเกียว
ได้ได้ได้ ไอ้เล่นตะกี้ไงยืนยืนยืนบนถังก็ไต่ไต่มันธรรมดาไปแล้ว การเล่นครับ
อ่า
มันธรรมดาไปอ่ะมันไม่มีความ
ธรรมดาไงสัตว์มึงกิ้งได้ป่ะบนถังอ่ะ
อันนี้มันถังเหรอเก้าอี้สปอน
มันก็ไม่มันก็รูปทรงไงนี่ไงรูปทรงมันเหมือนไงมันก็กิ้งไปไง
ไม่เหมือน
กิ้ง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 ไปไงเคยดูว่ากิจกรรมกวางโจวอ่ะ
เจ้า
เจ้า อันนี้มันคือการครีเอทีฟขึ้นมาไง
มันไม่เหมือนขนาด
มึงมีความคิดใส่เข้าไปสิ
ใส่เข้าไป
มึงเอาความคิดของมึงใส่เข้าไปบ้าง
อ่ะคิดคิดแล้วคิด
มันเป็นรูปทรงแบบนี้มันรูปทรงคล้ายๆถังไง
เออแล้วก็
ยืนแล้วก็เล่นจักกิ้งไป
แต่มันก็ยังไม่เหมือนเท่าไหร่ว่ะ
มึงจะเอาเหมือนยังไงอ่ะมันไม่ใช่ถังอ่ะ
เออเดี๋ยวโบน
เอา
เล่นกบาลแล้วเนี่ยหาย
ขออนุญาตแป๊บนึงนะทะเลาะกันนานมากนะไอ้ที่นี่ยุบนะ เล่นดิเล่นดิไอ้เนี่ยตัวไอ้ไอ้สัตว์
ธรรมดาไปแล้ว
เล่นเลยเล่นเลย
การเล่นครับ
อ่าอ่า
ไม่อยากเล่นเองด้วยนะ
อ่ะโอเคใครเห็นด้วยกับสบอลว่ามันเป็นที่กิ้งๆได้ยกมือครับ
ได้ค่ะอยากชนะ
เชื่อเพื่อน
ไม่
สองสอง
ชนะ
อ๋อต้องต้อง
ต้องทุกคนมึงมีก็มีสมองกันนะ
เอาอย่างนี้คุณก็แพ้สิครับ คุณแพ้นะครับเปลี่ยนไปครับผม
ตายครับตาย
ไม่มันสองสองไม่ใช่หรอ
ไม่คนตายกันแล้วมีสิทธิ์โหวต
ก็ใช่ไงพี่กับพี่นี่โหวตให้พี่ชายถูกใช่ไหม
ใช่
ส่วนพี่
จบไม่ลง
ไอ้ปองไม่ได้โหวต
เออพี่ป้อมไม่ได้เป็นคนโหวต
เอาเออว่ะ
เสมอเหรอ
เอ้า
เสมอเสมอ
ทำไง
เสมอทำไงไม่เคยคิดมาก่อนเลย
เออปกติแล้วเสมอเป็นไง
เออเสมอ
บ้าบอกแต่คนตายโหวตไม่ได้
ไม่คนตายโหวตได้
โหวตได้ใช่ไหมอ่ะงั้นเสมอไอ้เหี้ยทำไง
คน challenge ห้ามโหวต
ไม่งั้นไปถูกไหม
เออ
เออเออเอาสไตล์เรากัน
อ่ะโอเคมันเสมอแล้วไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันควรจะเสมอเอาง่ายๆเอาถูกแม่งเลย
เถียงกันแล้วตายจะได้อยู่ต่อ
มึงไม่บอกให้กูไปอยู่ตั้งแต่แรก
ไม่ได้คิด
กติกา
ถ้าโทษใครโทษพี่อู๊ดที่มันไม่มา
เออ
ไม่งั้นได้อีกคะแนนนึง
ใช่ไอ้เว้น อาคิวกันเลย
เอายิง
ป้องชนะ
แพ้ด้วยการปล่อยฉุบอ่ะ
เสียงจะตาย
กติกาอะไรมึงเอาความมึงเอาความสากลมาจากไหนเนี่ย
ไม่มีเราต้องการความบันเทิงอะไรเป็นคนคอมเมนต์ด่าแล้ว อะไรเป็นคนคอมเมนต์ด่าแล้วกูต้องการความบันเทิง
เออ
มึงเอาอะไรกับกูกูโง่ กูหามันวันจากนั้นคลิปนี้เริ่มต้นจากที่มีน
โอเค
ไปเป็นสองแล้วนะครับ
สอง
ถ้าพร้อมแล้ว
อยากร่วมเก้าอี้แบบนี้
เริ่มครับ
เป้าเป้าเป้า โอ้ยชุดประดาน้ำ
ชุดประดาน้ำ
ได้ได้
เดี๋ยวนะกูกู challenge กู challenge
เดี๋ยว ขอด้วยขอด้วย
ไม่เคยอ่ะมีท่อไปลงไปแล้วแบบคุยกัน
เออแต่ว่าเขาจะเป็นแบบวงกลมไงก้อนกลมไงรู้สึกถ้ามึงบอกว่าเนี่ยมึงติดคุกอยู่ make sense อยู่
คุกห้องปิดแค่นี้อ่ะ
เอาเราจะลอง
กูเดินหนีเลย กลับบ้านได้ กูวิ่งกลับบ้านได้เลย
ไม่จะมาตรงมันไม่เหมือน
เหมือนมันมีตรงนี้
ไม่เหมือนไม่มี
ใครที่คิดว่านักประดาน้ำของพี่อาร์มเห็นด้วยกับสิ่งที่พี่อาร์มทำยกมือขึ้น
เดียวเดียวนี่ไง
คนตายยก
นี่เขาไม่ยกไง
ไม่ยกอ่ะ
ไม่คือเหรอ
ไม่เอาเหรอ
ไม่คือเนาะ
ไม่ยกกระเป๋ายิงฉุบ
โอ้ย
ไอ้อู้ไอ้ยี่
โอ้ยเหี้ยเจ็บแทบตายไป ว่า challenge ปุ๊บเป่ายิงฉุบเลยไหม
ให้คนดูพิมพ์บอกด้วยว่าเห็นด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเขาจะอ่านคอมเมนต์กัน
มึงเอาออกได้ เอาจะดูจุบ ไม่มีเหี้ยหรอก ล้วนล้วนๆไอ้ make sense เหี้ยอะไร
นี่คือการ make sense ของพวกเรา
ล้วนล้วน
เสียงดีด้วยนะ
ไอ้มึงไม่ต้องมาชมเสียงดีมึงนายกให้มัน สันดานได้เวรเนี่ย
เฮ้ยนี่ก็แค่คนละคะแนนแล้ว
แม่งนกสองหวย พอกูแพ้มาชมกู พอกูเถียงอยู่มึงยกมือให้เขา
โอเคเหลือสามคนสุดท้ายได้คนละหนึ่งคะแนน โอเคเราก็ก่อนเล่นกันไปที่ไม่เปิดแอร์ดิอะน้องเอ้ย
เออ
กูร้อนมาก
ตัวหน้ามัน
จักรแล้เปียกแล้วเนี่ย
เฮ้ยจักรแล้เปียกทำยังไง
ทาพิทเทิลไว้เลย
จะแห้งเลยเหรอ
มันไม่แห้งหรอก
แต่มันจะทำให้ไม่มีกลิ่น
ต่อให้เหงื่อออกแค่ไหนก็ไม่มีกลิ่น
สามคนสุดท้าย
ครับ
เริ่มจากป้องครับแล้วก็ไปดิวนะครับพร้อมแล้วป้องเริ่มครับ
หมวกพระราชา
ได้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 
ช่วยนะช่วยนะช่วยนะขา ล้างคืนเตา
อ๋อเป็นพลังขึ้นเต่า
ไม่เคยเคยเห็นแต่นี่ คุ้นๆเลยเหรอ
แล้วมันเป็นกระบอกปืนน่ะเต่าไง
เตา
อ๋อ
ไม่เคยเคยเห็นแต่นี่
เอา หนึ่ง สอง
ยากแล้ว
สาม
ยากแล้ว
ไอ้เชี่ยมันยากนุ้ย
เออ
หมดแล้วอ่ะต่อไปตามป้องนะ
อุ้ยสนับขาเขาเรียกว่าอะไรวะ
เปลือกเหรอเปลือก
เออเปลือกเปลือก
เดี๋ยวพ่อผมแม่งเลยเนี่ยเราบอกแม่งก็
ไอ้ที่นี่แพ้แล้วผ่านเลยค่ะ
มันก็ได้อยู่นะ
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
อ๋อนี่นี่นี่ไอไอ
แก
โอ้ สายคนพิการซะเลย
โอ้ย
หาระเบิดหาระเบิด
หาที่อย่าง หาระเบิดด้วยหาเหล็กหาทองที่หาหาระเบิดอ่ะ
อุ้ยท้องเสียว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คือมันจะเอานี่เป็นขี้ มันจะเอาเก้าอี้ตัวนี้เป็นขี้ ขอไม่ challenge แล้วกัน กรรมการไม่ได้หรือไม่ได้อยู่
แบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้
มันมันเหมือนมันใช้ขึ้นเต่าไปแล้วเมื่อกี้
มันเลยเอาอันนี้เป็น
อันนี้ขึ้น อันนี้ขึ้นตูดอ่ะ ขึ้นเต่าแล้วตอนนี้ขึ้นตูดไหน
โอเค
ชนะ
ผู้ชนะเกมนี้คือโปป้า
ตอนนี้กูหมดแล้วเหมือนกัน
ประมาณนี้ประมาณนี้
หมดแล้ว
เกมนี้จะเริ่มต้นจากบิ๊กกี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ไล่มาฝั่งนี้นะ สิ่งของมาครับบิ๊กเอ เอ ไอ ไอ
คีบ
พร้อมแล้วเริ่มครับ
อ๋อพี่โกนพี่โกน
ต้องมีคนคนหนึ่งไอ้สัตว์เลย
เจเลย รอยยิ้ม
ไม่ไม่เป็นคนที่มีรอยยิ้มนั่งอยู่บนเรือก็คือพูดผมพูดไม่จบอ่ะ
ก็มึงแถ
มีคนรอยยิ้มนั่งอยู่บนเรือ
แถตอบสองแถ
เรือเฉยๆก็ได้แล้ว
แต่คนมีรอยยิ้มไม่โอเค
อ่ะรอยยิ้มอ่ะรอยยิ้มสมมติหน้ามึงอยู่
มันใหญ่ไปมันกว้างไป
นี่กูเป็นครีเอทีฟโอน่าได้ไง
ไอ้จัดไม่เถียงต่อละไอ้เหี้ย
มึงเถียงมันดิ
ถ้ามึงบอกเรือแต่
มึงอย่ามอบดิ
โอเคเลย
กูคิดไปอีกขั้นหนึ่งแล้วมีฟันมีรอย
เอาไงโหวตเลยดีกว่า
หมดเลยหมดเลย
คนที่คิดว่ารอยยิ้มเหมาะกับสิ่งที่พี่อาร์มพูดยกมือครับ
เป็นเด็กกระฉันเลย
พี่ดิวได้คะแนน
อ้าวกูเรือเลย
อ่าโอเค
เครื่องดนตรีอ่ะ
เราได้ทั้งนั้น
ใช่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 
เครื่องดนตรีอะ คนเล็กหมาเทวดาไม่เคยดูกันอีกแก
ไม่มึงแค่อธิบายไอ้มี
สายเดียวเนี่ยเนี่ยมันมีสาย
มันเป็นแบนๆแล้วก็มี
เกมนี้คือแข่งความครีเอทีฟครับคุณจินตนาการสิครับว่ามันมีหลายเส้น
แล้วเมื่อกี้ไม่ยิ้มเหมือนกูอะฮะกูมีรอยยิ้ม
มันมันเกินเกินจินตนาการไป
ของมึงก็ไม่มีเส้นเดียวกับมึงวิ่งวิ่งยังไง
กู challenge เอง
อ่า
challenge เออ เอาเสียงก่อน
เสียงก่อนดิไปรอเลย
มันเป็นแนวนอนแล้วมีสายหลายๆอัน
นี่ไง ผมแพ้แล้วกัน
เอาว่าเอกฉัน
เอางั้นกูได้เลยนะทั้งนั้นอ่ะ
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยถ้วยบะหมี่
เออ
ดูจากรูปจากมุมนี้
อ่ามุมนี้มุมนี้
เหี้ยเมียใช้มาดิ
อุ้ยกะละมังผ้าซักผ้าซักผ้า
รถของเล่นรถรถของเล่นเด็ก
รถพิเศษเหรอ
เอ๊รถของเล่นเหรอ เอ๊ challenge ครับ
โอเค
เนี่ยพยายามอ่า
เอ๊
ว้าวไปไป
เป็นรถไฟยัง
มันไม่ใช่รถของเล่นสปอร์ต
ไม่มีทางครับ
มันเป็นไปไม่ได้
ล้อก็ไม่มี
รถบัสก็ไม่ใช่
ไม่มีที่อะไรเหมือน
จินตนาการเด็กอะความความเป็นเด็กของเราอะสามารถหยิบอะไรก็เป็นของเล่นได้ รูปทรงแบบนี้อาจจะทำเป็นรถได้
แต่มันมัน
ไอ้นี่เฉยไม่มีล้ออะเด็กอะเด็กมันทำอะเด็กมันทำกันเองอะมึงบอกว่า แล้วมันจะไปรู้เหรอว่าต้องใส่ล้อสี่ล้อนะเว้ยไอ้ผู้ใหญ่มาอุ้ยนี่มันไม่ใช่รถนะ มันไม่มีล้ออ้าวไอ้นี่แต่เด็กคิดว่ามันคือล้อไง
มันไม่ใช่รถถ้าไม่งั้นทรงทรงนี้
อ่ะใช่มันไม่ใช่รถป้องมันไม่ใช่รถอยู่แล้วมันคือเลื่อย
รู้รู้เลย มันไม่ใช่ธนู
แต่กูหมายถึงว่า
ชามก๋วยเตี๋ยว
เวลาเด็กมันจินตนาการ
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
ใครคิดว่าสิ่งที่พี่สาพูดนะคะเป็นรถเห็นด้วยกับที่พี่สาพูดยกมือขึ้นครับ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
กูต้องมาแพ้ที่
ทิ้งผมอีกแล้ว
ไม่เหตุผลที่กูไม่ยกเพราะว่ามันอันตรายเกินไปที่เด็กจะมาถ่าย
แล้วมันตอนมึงซักผ้า เมื่อกี้มึงยังโดนอยู่เลยไอ้เหี้ย
แต่ผู้ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ซัก
เออผู้ใหญ่เขาระวัง
เออผู้ใหญ่เขาระวัง
จบจบจบคนที่อะไรเงี้ย
เนี่ย ไอ้เหี้ย ปวดที่ไปทั้งตาย ไอ้ เอาปล่อยชุบ
โดนไป
มันอะไรเนี่ยเกมอะไรเนี่ย
โอ้ challenge ฮะ
เดี๋ยวกูบอกคนดูอ่ะเดี๋ยวแม่งก็ด่าที่หายไปหมดบันเทิงเฉยๆนะ เลิกเอาความคิดตรรกะที่มันถูกต้องออกไปก่อนพวกกูแค่บันเทิงกันเฉยๆเอาอันนี้สามคนที่เหลือผมได้คนละหนึ่งคะแนน
มาเดี๋ยว
โอเคเลย
ไม่เคยเห็นดิเครื่องนี้ไม่เคย
เคยเคยเคย
เครื่องออกกำลังกาย
อันนี้เราคอมเมนต์นะครับ แล้วแต่ว่าคุณพิจารณาเกือบแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
บูมแรง
เฮ้ยมันมีมีต้องตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้
มีแน่นอนมีแน่นอน
เฮ้ยปั่นจับไม่ได้ปั่นจับไม่ได้แหลมแข่งสเก็ตบอร์ดมาแล้ว
ใช่ได้ได้ลื่นๆหน่อย มันมันหน่อย เฮ้ยเฮ้ยสนสนแล้วเนี่ยสนแล้วเนี่ย
แก่แล้วแก่แล้ว
ไม่ต้องของพังว่าเอา
มูแต่แก่ มึงคิดว่าอะไรมึงคิดว่าอะไร
ดึงอันนี้ออกแล้วแบบว่าให้มันเหลือโครงเดียวไงเล่นเป็นโทรศัพท์เล่นเป็นอะไรได้เยอะเลย
มันก็มองข้ามมันไปสิ
เอาตายนิ้วตายแล้ว นิ้วตายแล้วหมดเวลา
ต้องครับกระดองเต่าเนี่ยเต่าหัวมันหดอยู่ข้างในเนี่ยนี่คือกระดองเต่าเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย
อันนี้เพ้อหรือ
เนี่ยมันคือกระดองเต่าเนี่ยที่หยิบมาเนี่ยไม่ใช่เลื่อยนะ มีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่า
เออเอาไอ้เดี๋ยวเราดิ
กูไม่รู้เถียงอะไรแต่กูว่าไม่ใช่
ใช่กระดองเต่า
แค่นั้นแหละกูไม่รู้เถียงอะไรแต่กูว่าไม่ใช่
ไปเจออยู่แล้วหยิบมาให้ดูเนี่ยกระดองเต่า
มองเป็นสองมิติ
คือคือมึงเอา
กูไม่รู้จะเถียงอะไรแต่กูว่ามันไม่ใช่
กระดองเต่าเนี่ยทรง
ใช่
ต้องโหวตนะคะ ตอนนี้พี่มี challenge พี่ปกป้อง ใครเห็นด้วยว่าอันนี้คือกระดองเต่าตามพี่ปกป้อง ยกมือครับ
โอ้โห
เรียบร้อย เตาวินไปดิ
โอเคเกมนี้ปกป้องชนะ
มึงดีแล้วแหละเพราะว่าถ้ามันกูไม่ challenge เดี๋ยวนี้แล้วเล่นต่อกูตายอยู่ดีกูคิดไม่ออก
ได้เพื่อนว่าเกมเหี้ยเนี่ยกูว่าแข่งเป่าฉุบ จบกว่าเชื่อกูเพราะคนมันไม่ครบไง
เพิ่มความเกียร์ดีนิดหน่อยโอเคไปดูเกมที่สาม โอเคเกมที่สามนะผมของคือของเป็นอะไรเริ่มจากปกป้องนะแล้วไหลไปทางบิ๊กใช่ไหมของคืออะไรครับเฮ้ย
เหมือนเหมือนแบบว่าลูฟี่กำลัง
ลูฟี่ภาคไงดีดีกว่า
ลูฟี่ตัวปลอมไหนอ่ะ
ในไอซาบอนนี่
อ่าตามปกป้องนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
กล้วยข้าวกินข้าว
ถ้วยแกงฮะ
ข้าวแกงเนี่ยมันน่าโดน
มันน่าโดนยอมยอมยอม
เฮ้ยโอ้โหผมจะเอาสองคะแนนนะเนี่ย
ไม่ได้พูดเลยหลายรอบขอเล่นนิดนึง ยูโอฮะยูโอ
เออเอาไปซะแล้ว
นะเฮ้ยกงจักร
โอ้
กงจักรดาวกระจาย
เดี๋ยวหน้าผมครับ challenge เลย
อันนี้โกรธหลุมกอล์ฟแหละแต่คิดว่าเป็นหลุมกอล์ฟ เอ้า
challenge นะ
ทำไมครับ ได้ได้เสมอครับอันนี้ผมเล่นกันไม่นานแล้ว
ผมเกิดมา ยี่สิบ กว่าปีหลุมกอล์ฟรู้แค่นี้ฮะเอาแล้วตีหลุมขนาดนี้ใครก็ตีลง
ถ้างั้นลูกเขาต้องลุกคนไหนครับ
เด็กเล่นไง
เด็กเนี่ย
มีลูกนี้ มึงจะให้เด็กตีลูกเล็กได้เหรอวะตีลูกใหญ่ดิชอบเอาความสาวเล่น
ไอ้เหี้ยความเป็นสาว
เอาไอ้ตัดมันก็จินตนาการไปลูกคนเลยดีกว่า
แต่ส่วนตัวผมชอบ
เออ
เป็นได้นะเรามาเถียงสิเถียงเขาสิ
ก็มันไม่ใช่ไง
ก็รู้มันไม่มีที่อะไรใช่หรอก
ไอ้ตัดไอ้เหี้ยแหมกงจักรใช่กงจักรไอ้ตัด
แต่บอกว่ารูปร่าง
จานข้าวใช่เหรอไอ้
มันใช้ได้รูปร่างมันจะไปเป็นกงจักรได้แต่หลุมกอล์ฟมันเป็นเป็นเป็นไม่ได้
ทำไมจะเป็นแบบไม่ได้วะ
ก็ได้โหดโหด
ก็เนี่ยมีรูเนี่ย
แล้วก็เสือกไป challenge เขา
แล้วก็เถียงไม่เก่ง
ไม่เก่งเลย แป๊บนึงหาแป๊บนึงขอขอคิดนึงแล้วลูกเท่านี้คุณใช้ไม้อะไรตีครับ
เอาไอ้เหี้ยไม้เหี้ยอะไรก็ได้จริงๆไม่ต้องเป็นไม้กอล์ฟก็ได้เขาเรียกตีอะไรโปโลหรือกอล์ฟหรืออะไรก็ได้ตีลงหลุมอ่ะ
แล้วนี่คืออะไร
หมวก
อ้าวแล้วหลุมกอล์ฟอ่ะไม่มีใครเห็นต่างกับหลุมกอล์ฟเลยเหรอ ไม่ที่นั่งกันอยู่เนี่ย
เฮ้ยผมเถียงกันสองคนเถียงกันสองคน
เอา
ไม่ได้กูรอหมด
เออช่างแม่งกูไม่เถียงละโหวตเลยโหวตเลย
โหวตแล้วใครนะคะที่คิดว่ามันคือหลุมกอล์ฟเห็นด้วยยกมือขึ้น โอเคค่ะพี่ซาได้สองคะแนน
เฮ้ยช่วยมันด้วย
แล้วมึงก็ตายด้วย
เดี๋ยวก็ไม่อยากเล่นแล้ว
เออไม่ต้องมีอารมณ์ร่วม
อ่ะต่อไปนะกูนะ
เอาไปเลยมิงครับ
แตงพิซซ่าซ่าตอนมันร่อนไงที่เขาควงควงเออมันจะขึ้นมาตามนิ้วเรา
อ๋ออันนี้ของผมเป็นเครื่องเครื่องสมัยก่อนนะ
เอาละ
ขึ้นอ๋อนะ
เคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นไหมอ่าพัดลมพัดลมพัดลมเลยแบบว่า
อ๋อตัวพัดลมอ๋อโอเคโอเค
ติ๊บข้าวเหนียวติ๊บข้าวเหนียว
เอากระติบกระติบ
จินตนาการนะเชียร์ทีมนะเวลาเดินอยู่นะไปเรื่อย ตัดเหล็กไปเรื่อยตัดเหล็ก
มีอะไรเถียงมาครับฝั่งนู้น
เมื่อกี้เมื่อกี้กระติบข้าวเหนียวอันนี้หวดหนึ่งเข้า
อ๋อ โอ้ยเหมือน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 คือคือคือ
สิวสิวยักษ์
เฮ้ยกูชอบกูให้กูให้อันนี้กูให้
มันมีการบีบได้ด้วยนะ
เป็นสิวมันผิดตรงไหนใบหน้าฉันใครกำกับ
เอาแล้วนะ
หมดเวลาครับ
อายครับไม่ทันครับ
สามวิไปต่อยนะเรามาแข่งเบเบกันเถอะ
อ๋อ เหมือนหน้าเหมือนร้านกระเบียดนะ เข้าร้านแม็กเลยยางแตกไอ้ที่เปลี่ยนยางอะไรก่อน
อ๋ออะไรอะไรเคยไปในห้างมาที่มีแผ่นวงกลมเล็กๆ
เออ
อุ้ย
โอ้ แอร์แอร์ฮอกกี้
เออเออ
มันยากจริง เฮ้ย
แม่งคุณแม่งคุณมันทำก่อนอ่ะค่อยคิด
ไม่บอกก่อนเลยสัตว์
ก็ให้เห็นภาพก่อน
หมดเวลาก่อนแล้ว
พูดก่อน
ตอนนี้เหลือสามคน
อ่าเดี๋ยวไป
เอาหมวกเข้าข้างนี้
ขนมขนมอ่ะชีโต๊ด
มึงทำก่อนค่อยคิดเหมือนกูแหละไอ้ควายกูแม่งกูยังได้ดีกว่ามึงอีก
เอาหมดเวลาได้ใช่ไหม
เวลาเวลา
เฮ้ยเอ้ยหายแล้ว
คูแล้วครับคูแล้วครับ
มา
อุ้ยท่านี้เป็น
หมดเวลาหมดเวลา
เออไม่ตอบมาก่อนอ่ะ
กำลังจะบอกเลยว่าไอ้สัตว์เป็นลูกข่างหมุนอย่างเงี้ย
ตายก่อนอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมีชนะไป เกมที่เสียผมเริ่มต้นจากเดอะมีนะครับแล้วก็ไล่ไปฝั่งตะวันนะครับผม
เกมสุดท้ายใช่ไหม
ขอสิ่งของครับ
โอ้ได้ไม่เยอะเลยเนี่ยได้ไม่เยอะเนี่ย
เออ
ครับพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มครับ
เครื่องบินบังคับ
รถถังไงอันนี้ข้างหน้ามันแคนนอน
เชี่ยยังไงนะไงนะ
มือแคนนอนไง
กูว่ามัน
เอาความคิดที่มีมาเลย
อ๋อ ได้นะถือได้
ไม่เอาเยอะเลย
หมดอารมณ์แล้ว
ไอ้สัตว์เดี๋ยวเขาไม่สงสารไอ้พี่
ไอ้สัตว์นี่คะแนนเรียกร้องความสงสาร
มึงทำตัวเบดิ้วไม่ได้
ไม่เอาเย่เลย
ไม่ออกอ่ะ
นี่คือของฝากภูเขาไฟฟูจิจากญี่ปุ่น
โอ้ยเขาเขา
ยี่ห้อฟู
เฮ้ยนี่มันของ
<laughs>
แรงฟ้าแรงฟ้า
มันใจยิ่งไทยกันล้านอยากสวยทุกคน
กบใส่ไม้
อันนี้ต้องงานช่างเหรอนะ
งานกำลังงานช่าง
อันนี้กระเป๋ากระเป๋า
อ๋อ ผู้หญิงอ่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อุ้ยอุ้ย
ทำอะไรอยู่ครับผมเดี๋ยวผมขอวิดีโอคอลครับ พี่ผมอยู่ที่งานเฮ้ยไม่ชอบไม่ชอบ
หลวงตาฮะไอ้จุกไอ้จุก
ไอ้จุก
ไอ้จุกหลวงตาสวัสดีฮะ
โอ้โหยอมเลยเหรอ กันตีแล้วเนี่ยไอ้งานช่างเงี้ย มาดิมาดิตรงเนี้ย
โอ้ยโยโย่
โยโย่
โยโย่
กางเกงในกางเกงในกางเกงใน
ไฟฉายไฟฉาย ไฟฉาย
เฮ้ยไปถ่ายได้นะป้อง
แต่ผมจำได้ดีไฟฉายไงไฟเนี่ยมันหัวหัวนี่ไงเอออย่างเงี้ย
เฮ้ยอย่างนี้ได้เหรอไม่ได้เลย
ได้ดิ
ไม่ได้ไม่ได้ลงเวลาไปแล้วแบบเนี้ย
ยังก็ไฟฉายบอกไฟฉายแล้ว
ไฟฉาย
เออไฟฉายต้องกบไงโอ้ยยังไม่รู้แถไปเรื่อยดีกว่า
วันนี้คนชอบห้อยห้อยสร้อยอะไรแบบเนี้ย สร้อยไอ้พวกยังมีสร้อยสร้อยลูก
ไอ้หลวงพ่อกล้องเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หลวงพ่อก็คือสร้อยลูกกล้องเลย
อ๋อสร้อยลูกกล้อง
ไม่ใช่กล้อง ไม่ใช่กล้องเป็นสร้อย
สัตว์เอ้ย
สู้สู้ โอ้
โอเคค่ะตอนนี้เหลือสามคนได้ไปคนละหนึ่งคะแนนนะคะพี่ปกป้องพี่อาร์มแล้วก็พี่ดิว
โอเค เดี๋ยวนะกดจิตกดจิตนาฬิกากดจิต
กดจริงไง ไอ้อันใหญ่เท่านี้เลยสัตว์ใครก็มองตามไอ้เหี้ย
นี่คิดออกคิดออก
และนี่ก็คืออ่าเทปคาสเซ็ต
โอ้ยแหละ งานนี้อ่ะ
หลักที่หมายเลย
นี่ไง
อะไรวะ
เดินเสียงดังเลยนี่น้อย
นี่ไง
อะไรวะ
กูคิดไม่ออก
อุ้ยเหี้ยจะหมดแล้วนะไม่เหลืออะไรแล้วนะ
โอน่าซีหนึ่งเทคหนึ่ง
เลด ไม่ ไม่ เลดแล้วจะแล้วจะแล้ว
ไม่เคยไม่เคยเห็นเสลดแบบใหม่เหรอครับ
ไม่เคยครับ
นี่ครับนี่ครับ
ไม่เคยทะเลเป็นอย่างนี้
ไป
แจ๊บเลดไม่มีไม่มีไม่มีทะเลแบบนี้
เปิดให้กล้องดูแล้วเขาไปตัดต่อเขาจะเห็น
เออใช่
มองไม่ได้ปิดอันไหน
นี่ก็
ลำบาก พูดเฉยๆดีกว่าให้อย่างนั้นน่ะ
เอาดิถึงกูโง่กูก็สู้อ่ะ
มึงเถียงน้อยไปได้อย่างนี้มันชนะตายเลยโอ้โหมึงต้องเถียงกันแน่นดิวะ
จินตนาการเนี่ยว่าความเหมือนความคล้ายคลึงของมัน
โอ้โหเนี่ยยิ่งไม่ได้เลยนะ
เด็กไม่เด็กไม่ล่ะเด็กไม่ล่ะ
เด็กเล่นไหมเด็กเล่นอีกไหมล่ะ
เด็กตัวเล็กอยากเป็นคู่กัน
ทางไหนดีวะ
เด็กมันคิดอะเด็กมันคิด
เด็กมันก็ออกกอง
เออเด็กมันออกกอง เออเล่นพ่อแม่ลูกแบบ
โหวต
โหวตเลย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 
แถแถ
เวลานะคะต้องโหวตแล้ว ตอนนี้นะคะใครคิดว่ากล้องตัวนี้เป็นเสลดตามที่พี่ดิวพูดเห็นด้วยยกมือขึ้นครับ
อาจารย์ต้องไง อาจารย์ต้องไง
คะแนนที่ถูกต้องได้ challenge สองคะแนน
เย้ เย้ ไอ้ป้องชนะทุกตาเลยไม่ได้สัตว์
โอเคจบไปใช่ไหม
แล้วครับ
จบครับผมเดี๋ยวไปดูรวมคะแนนกัน เก่งอย่างนี้เนี่ย
มึงอะชอบตอบให้มัน challenge ดิ
อ้าวโอเคเกมนี้ที่บอกให้ไม่ได้ส่งผลอะไรกับชีวิตเราหรอก ครับผมก็เล่นๆกันไปแล้วก็ไม่ได้ต้องมีต้องหากลไกอะไรหรือกติกาอะไรที่มันแน่ชัดด้วย บอกแล้วว่าวงเล็บคือบันเทิงนะครับบันเทิงขอแค่ดูคลิปเราแล้วก็ยิ้มสนุกหัวเราะแค่นี้ก็พอใจแล้ว
ครับ
แต่คลิปนี้อย่าหวังจะได้เจออีกไม่มีแล้วไม่ทำแล้ว
เอาเอาเป็นว่ารายการนี้จะมีหรือไม่มีก็ขึ้นอยู่ที่คุณคุณผู้ชมอ่า
เหมือนเดิมครับขอบคุณมากดูจบคลิปนี้ตามใครไลค์แชร์โอน่าด้วยนะครับผมเสื้อสวยหน้าช็อปนะครับยังก็ยังมีอยู่สติ๊กเกอร์เราก็ยังหาซื้อกันได้อยู่นะครับผม TikTok โอน่าก๊อปปี้ไปหากดติดตามกันด้วย follow กันด้วยนะครับวันนี้โอน่าขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอามียากมีอะไรยากอะไรอีก
เมื่อกี้ไปคิดอะไรอย่างงี้ถ้วยมาม่าครับ
อ๋อ
challenge เลย
อย่าลืมดิอย่าลืมสีเครื่องปรุงใส่ก่อน
น้ำมันเนี่ย
เออไอ้เหี้ย
ไอ้นี่น่าเชื่อมันเครื่องปรุง
ไอ้เหี้ย
น่าจะเครื่องปรุงเลยแหละ
ใส่ใส่แผ่นซีดีเข้าไปปั๊บ ฟังเพลง
พัง
พังเลยสัตว์เลย
ปิดสะพังเลยไอ้เหี้ย
ใส่ผิดด้าน
แล้วแหละแหละไม่รู้ได้ป่ะ
ชิบหาย
โคตรเศร้าเลย
แฮชแท็กบิกกี้อีกสองสัตว์
เออเดี๋ยวก็คุณก็ด่าพวกกูชิบหายอีกไอ้เหี้ย